สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เช้าวันพุธนะครับเนาะ ก็ได้จะวางแนวทางลาวพัฒนานะครับ ให้ เอฟ ซี ที่เป็นคอตำลาวนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม ถ้าชอบจะได้ลงทุนนะครับเนาะ ไม่ชอบก็ข้ามไปก็จะมาฟังบันเทิงเหมือนเดิมนะครับ วันนี้มี มีลาก็ต่อด้วยที่คลิปฮานอยด้วยนะครับเนาะฮานอยให้เป็นแนวทางเหมือนเดิม ของคอฮานอยนะครับ ตอนเช้าคอตำลาวไปก่อนนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็สามสิบเอ็ดแล้วพรุ่งนี้ก็วันที่หนึ่งสิงหานะครับเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับ คอรัฐบาลไทยตั้งตารอสิบห้าวันลุ้นทีหนึ่งนะครับเนาะ ส่วนคอตำลาวก็จันทร์พุธศุกร์ครับมีให้ลุ้นอยู่ตลอดนะครับเนาะ ฮานอยนี่ทุกวันเลย พรุ่งนี้คอรัฐบาลไทยรอลุ้นนะครับเนาะใครชอบตัวไหนก็รีบจัดได้เลยนะครับเนาะ รีบจัดเลยรีบจับลอตเตอรี่ได้นะครับเนาะเผื่อ ถูกรางวัลใหญ่กับเขานะครับเนาะ ส่วนบ่าวสารคามจัดแล้วครับจัดหนักจัดเต็มทุกช่องทางแล้วนะครับ สำหรับรัฐบาลไทย บ่าวสารคามจัดหมดแล้ว รอลุ้นอย่างเดียวนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ จัดไปที่ลาวพัฒนาก่อนศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะ ส่วนศึกเงินแสนก็รอพรุ่งนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นดูผลเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะ วันหยุดยาวของใครหลายคน ลาวพัฒนาผลงวดที่แล้วนะครับเนาะ เลขหกตัว มีศูนย์เก้าสี่ศูนย์ เจ็ดห้านะครับ ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เจ็ดห้า สองตัวล่างก็สี่ศูนย์นะครับ สองตัวบนก็เจ็ดห้า สามตัวบนก็ศูนย์เจ็ดห้านะครับ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว สี่ศูนย์กับเจ็ดห้า ของเราสี่ศูนย์ก็ได้ไปเด้งหนึ่งนะครับเนาะตรงๆเลยเสียดายไม่ใช่ตัวเน้นนะครับเนาะเน้นผิดตัวนะครับเน้นสามศูนย์พี่เขาไปออกสี่ศูนย์นะครับเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ ได้ หวยเข้าเป็นพอนะครับเนาะได้ไปเด้งหนึ่ง ก็ลาวพัฒนาแล้วก็ได้สองงวดติดนะครับเนาะ งวดก่อนนู้นก็ได้ห้าศูนย์ตัวเน้นนะครับเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้าตัวเน้น งวดนี้ก็สี่ศูนย์ เต็มเต็มนะครับเนาะตรงๆเลย วันนี้จะออกตัวไหนก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ งวดก่อนห้าศูนย์ ต่อมาอีกก็สี่ศูนย์นะครับ วันนี้พี่เขาจะออกสามศูนย์ไหมก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ลุ้นไปด้วยกัน ก็ ลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ลาวพัฒนารอบ สองทุ่มนะครับสองทุ่มสิบประมาณนี้ สองทุ่มครึ่งรู้เรื่องนะครับสำหรับ ลาวพัฒนาลาวก็มีเยอะครับเนาะลาวก็ลาวนู่นลาวนี่หลายอย่างนะครับ เราเน้นไปที่ ลาวพัฒนานะครับ ใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับเนาะใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ก็มี เอฟ ซี ทักหลังไมค์มาหลายคนนะครับเพราะว่า น้ำนวดสมุนไพรบุญนาคา ยังขายอยู่ไหมขายเหมือนเดิมนะครับขายเหมือนเดิม เอฟ ซี เก่าๆถ้ามีไลน์มีอะไรกันก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับเนาะขายเหมือนเดิม เดี๋ยวผมขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับเนาะ เบอร์ไลน์ผมศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้านะครับ เบอร์ไลน์ ศูนย์ แปด สาม แปด ห้า สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ใครสนใจน้ำมันนวดสมุนไพรบุญนาคาก็ ทักเข้ามาได้นะครับเนาะ เอฟ ซี ซื้อไปหลายคนก็บอกว่าดีครับเนาะอย่างเมื่อวาน เอฟ ซี คนหนึ่งที่อยู่บุรีรัมย์นะครับเนาะ บอกว่าเป็นมานานขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ อยากได้ไปลองนะครับเนาะใช้อะไรก็ไม่หาย ไปถึงปุ๊บทาปุ๊บไลน์มาบอกเลยว่าใช้ดีมากเลยก็ดีใจด้วยนะครับเนาะ บอกดีขึ้นมากเลย ใครเป็นแล้วหายดีใจด้วยนะครับเนาะก็อย่างที่เคยพูดนะครับ ใครใช้อะไรก็ไม่หายนะครับเนาะลองแล้วลองอีกใครว่าอะไรดีลองหมดไม่หายอยากให้ลองบุญนาคาดูสักครั้งที่เคยพูดไว้ ก่อนผมขึ้นเบอร์ให้นะครับเนาะเบอร์ให้วันนี้อาจอยู่ใต้คลิปนะครับเนาะอาจอยู่ใต้คลิป อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับประมาณนี้ อยากให้ลองครับอยากให้ลองถ้าใครมีอาการดังกล่าวอยากให้ลองมากเกี่ยวกับกล้ามเนื้อนะครับ ค่อนข้างมั่นใจเห็นผลแน่นอนนะครับเนาะกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกล้ามเนื้ออักเสบนิ้วล็อกอะไรประมาณนี้นะครับ แต่กระดูกห้ามนะครับกระดูกต้องไปหาคุณหมอนะครับกระดูกมันไม่ได้ครับเนาะข้ามไปเลยกระดูกข้ามไป ก็ ลาวพัฒนานะครับวันนี้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์นะครับ จับคู่ให้แปดคู่เหมือนเดิมคือหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งห้านะครับ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์หกศูนย์ห้า ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นหนึ่งเด่นศูนย์ จับคู่ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งห้า ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์ห้า แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แล้วก็ศูนย์หกนะครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แล้วก็ศูนย์หก แปดคู่ครับเนาะ วันนี้จะเป็นยังไงก็ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ คอยเข้าต่อเนื่องครับเนาะ เข้าตัวนี้ได้ยิ่งดีนะครับเนาะ แต่ยังไงคอยเข้าไว้ก่อนนะครับเนาะ คอยเข้าต่อเนื่อง ลุ้นไปด้วยกันครับเนาะ จะเป็นยังไงจะต่อเนื่องไหม ก็มีชุดสามตัวให้ลุ้นเหมือนเดิมนะครับ ชุดสามตัวก็มีให้ลุ้นสี่ชุด ก็มีแปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหก เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ สี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่แปดหนึ่งเจ็ด แปดหนึ่งหก แล้วก็เก้าศูนย์หก ตามลำดับนะครับเนาะ สี่ชุดเน้นในสามชุด ดูง่ายก็คือ ตัวเน้นก็คือตัวเน้นที่สามตัวนะครับเนาะ แค่หลักร้อยมาใส่นะครับ ตัวเน้นมีหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก ศูนย์หก ก็หลักร้อยมาวางข้างหน้า แปด กับเก้านะครับเนาะ ชอบที่สุดวันนี้ <coughs> ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ วันนี้วันพุธนะครับ ลุ้นไปด้วยกัน พรุ่งนี้ค่อยต่อรัฐบาลไทยนะครับเนาะ ขอให้ เฮงๆครับเนาะ เฮงๆ ขอให้เข้าต่อเนื่อง ขอให้จับทางได้ต่อเนื่องนะครับเนาะ สำหรับลาวพัฒนาวันนี้ ใครชอบก็จัดเลยนะครับเนาะ ใครชอบ ดูว่าเป็นแนวทางนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็ชมความบันเทิงเหมือนเดิม ย้ำเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับ คนงบน้อยอยากลุ้นกับเขาก็ตัวเน้นนะครับ ผมจัดให้ วันนี้หนึ่งเจ็ด หนึ่งหก แล้วก็ศูนย์หกนะครับ ตัวเน้น ชอบที่สุดเลยวันนี้ ถ้า เอฟ ซี ชอบก็จัดนะครับเนาะ แต่ถ้าไม่ชอบก็ดูหาดูคู่อื่นครับเนาะ แต่งวดที่แล้วให้เน้นไปส่วนสามศูนย์ พี่เขาออกสี่ศูนย์ครับเนาะ แต่ผมเน้นให้แม่นก็ไปเลือกเอาได้เลยนะครับเนาะ มีตัวถูกใจไหม ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ